สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์นักท่องเที่ยวต่างชาติตกใจสุดขีด สีหนุวิวที่น่าทึ่ง สีหนุวิวไม่ตรงปก ตึกร้างเต็มเมือง ขยะเกลื่อน น้ำทะเลเน่า ป้ายบอกทางมีแต่ภาษาจีน ดับฝันจะแซงพัทยาขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมยกให้ไทยนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า อีพวกเขมรไม่ถูกใจเรื่องนี้จริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แค่ดูคลิปเขาบรรยายก็ได้กลิ่นขยะแล้ว ขนาดพักในรีสอร์ทยังได้กลิ่นขยะ ลำสุดๆจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรหลงตัวเองคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ทำอะไรก็ชิบหาย ไหนจะเป็นหนี้จีนอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นความภูมิใจของชนชาวแคมพูเชียโดยแท้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขนเงินเข้าไปนะจีน อีกไม่นานน่ะจะยึดเมืองได้แล้ว อย่าท้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า น้ำทะเลเน่า มานะครับคอมเมนต์ว่า สมัยสิบปีก่อน คนไปเที่ยวเยอะ เพราะความบ้านๆ ความเจริญยังเข้าไม่ถึงน่ะ ออกข่าวที่ไทยตลอดว่าคนไทยชอบไปเที่ยวกัน เดี๋ยวนี้ก็พังหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บ้านเมืองเขมร ไม่มีถังขยะเหรอ ไม่มีการจัดการขยะอะไรเลยเหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียดายแทน แต่ก็เวรกรรมแหละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพิ่งไปตอนเมษาที่ผ่านมากลายเป็นเมืองร้างหมดแล้ว นี่เป็นเพียงรูปแค่บางส่วนเท่านั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสภาพ และกล้าบอกว่าเจริญกว่าไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้ากลับมาแบบไม่โดนกระชากกระเป๋าก็ถือว่าโชคดีมากครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลูกน้องเยอะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมไปนะ โดนมือถือไปหนึ่งเครื่อง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมเคยอยู่ที่พนมเปญเกือบแปดปีครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอือขยะแขยง และบอกต้นตำรับ ทั้งทั้งที่ยังกากเดนทั้งประเทศ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้ เขมรไม่รู้ พอนักท่องเที่ยวเอาความจริงมาพูด รับไม่ได้แถมขู่นักท่องเที่ยวอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เคยไปเสียนุวิวเมื่อหลายปีก่อน เมื่อมาเห็นสภาพในตอนนี้บอกเลยว่าเสียดายมากครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เคยไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ทะเลสวยสะอาดสงบ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แสดงว่ายิ่งนับวันน่ะ ยิ่งถอยหลังยิ่งร้างใช่ไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสีหนุโครกวิว เมืองที่แสนจะสกปรก ซกมก โสโครกแซงไทยไปแล้วแซงเรื่องของความสกปรกโสโครกซกมกชั้นต่ำสีหนุวิวเท่ากับ สหโสโครกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนติดนิสัยมักง่ายนะครับทิ้งขยะกันเกลื่อนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าสร้างเสร็จน่ะตึกก็ดูดีอยู่นะแต่ก็นั่นแหละคำสาป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พระปลอมจีวรบินแก๊งเขมรหนีเข้าเมืองแก๊งพระปลอมอาละวาดหนักพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตำรวจสะกดรอยตามพบเป็นต่างด้าวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองปลอมเป็นพระบิณฑบาตตามตลาดสดได้เงินเฉลี่ยวันละหกร้อยบาท คาดมีหลายแก๊งกระจายอยู่ในพื้นที่ ได้ออกมาบิณฑบาตช่วงเวลาเหลื่อมกับพระจริงเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการ นำกำลังตรวจสอบกรณีมีประชาชนแจ้งเบาะแสร้องเรียนพบเห็นบุคคลแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เมื่อเสร็จสิ้นการบิณฑบาตไม่ได้เดินทางกลับเข้าวัดแต่เข้าไปมั่วสุมในป่ารกร้างหลังตลาดนัดศิวนครตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ผิดสองต่อเลยควรจะสร้างกรงหมาไว้ขังมารศาสนาเยอะๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาไปขังรวมในกรงกับรถน่าจะเหมาะกว่าครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเวรกรรม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเหนื่อยใจกับคนประเทศนี้สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับประเทศไทยเสมอไล่ออกประเทศให้หมดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามารศาสนาหากินง่ายจริงๆน่าจะจับขังลืมไปเลยส่งกลับเดี๋ยวก็ลักลอบเข้ามาอีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากระทืบก่อนส่งกลับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเราควรจะเพิ่มโทษการหลบหนีเข้าเมืองให้มันหนักกว่านี้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไอ้คนประเทศนี้นรกยังไกลไปนะต้องใช้คำว่าอเวจีเลยนะไปเขมรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใกล้กรุงเทพมหานครมากๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเหม็นจีวรบิน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหนักแผ่นดินจริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันจะตกนรกขุมไหนวะเนี่ยเลวจริงๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเพื่อนบ้านรอบข้างไทยน่ะมีชาติที่ลอบเข้ามาหากินด้วยวิธีที่จังไรสุดละทั้งขอทานปลอมเป็นพระ พม่าน่ะยังพยายามมีศักดิ์ศรีมากกว่าด้วยการหาเงินทางการขายแรงแลกกับเงินน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไอ้พวกเลว มาทำศาสนามัวหมองอีกซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับสุดท้ายมวยเขมรก็เกาะมวยไทยเหมือนปริงหน้าด้านจริงๆข่าวที่น่าตื่นเต้นทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับมหากาพย์กุนเขมรกลางปีในกัมพูชานำเสนอโดย เอ็ม ที จี พี และองค์กรกุนเขมรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ซึ่งการทำงานร่วมกันของมวยไทยและกุนเขมรจะเผยออกมา เป็นกระแสอะไร มันคือนักสู้กุนเขมรผู้พิชิตโลกสร้างความตื่นเต้นให้ผู้ชมด้วยการแสดงและสปิริตที่ไม่มีใครเทียบได้ตอนนี้น่ะเรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างที่น่าทึ่งด้วยการสร้างพันธมิตรมืออาชีพระหว่างมวยไทยและกุนเขมร หลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามของ บี เอ็กซ์ จี พี เค จี พี และ เอ็ม เอ็ม เอ จี พี เราภูมิใจที่แนะนำ จี จี เค พี ที่ก้าวล้ำในกัมพูชา เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่รวมสาระสำคัญของทั้งสองสาขาวิชาเข้าด้วยกันส่งเสริมมิตรภาพ ความเคารพ และการเติบโตร่วมกัน เข้าร่วมกับเราในขณะที่เราเฉลิมฉลองและยกระดับกุนเขมรในระดับโลก ส่งเสริมนักสู้ที่มีความสามารถและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ รุ่นหลังยอมรับพลังของกีฬา ร่วมเป็นสักขีพยาน ในความงามของสองโลกที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว สร้างการแสดงศิลปะการต่อสู้อันน่าทึ่งและเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่นักกีฬาและแฟนๆ กุนขแมร์ free fight หรือ free boxing นั้นคล้ายกับมวยไทยมาก โดยมีการผสมผสานระหว่างการต่อสู้แบบยืนขึ้นอย่างโดดเด่นและการต่อสู้แบบกอดรัด อย่าพลาดโอกาสแห่งประวัติศาสตร์ที่ซึ่งสันติภาพและการทำงานร่วมกันเป็นเวทีหลักและจิตวิญญาณของมวยไทยและกุนเขมร จะฉายแสงร่วมกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ต้องถามคนจัดร่วมมวยไทยน่ะคิดอะไรอยู่ ส่วนใหญ่มวยไทยต่างประเทศ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำไมเขมรน่ะไม่สนับสนุนสร้างโบกตอกลางปีจะได้เป็นเอกลักษณ์ของเขมรเห็นว่าบ้าคลั่งกับยูเนสโกมายุ่งอะไรกับกีฬาที่ลอกมวยไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใช่ทำไมไม่เชิญยูเนสโกมาเป็นผู้สนับสนุนกุนเขมรล่ะ สปอนเซอร์น่ะรายใหญ่ด้วยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยกหางซะยิ่งใหญ่อวยตัวเองแบบไม่อายจ้างมวยพอปอต่อยแต่เบี้ยวค่าตัวค่าโรงแรมค่าเด็กประสานงานก็ไม่จ่าย พอทวงก็ปัดสวะใจเท่ามดแบบนี้มันจะทำงานใหญ่ได้ยังไง ในวงธุรกิจเขารู้ดีคนใจมดทำงานใหญ่ไม่ได้ ทำได้แต่แหกตาพวกเดียวกันเท่านั้นแหละ มวยเหม็นอ่ะตอนนี้ มีใครที่เป็นเกรด เอ มีแต่มวยนอนเท่านั้นล่ะ ล่าสุดคลานหาหมอนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากระจอกบอกเก่งทั้งในเวทีและนอกเวทีก็สู้มวยไทยไม่ได้ แต่ทะลึ่งน่ะบอกเป็นต้นตำรับสร้างความเกลียดชัง นี่เหรอคนที่น่ายกย่องของเขมรอยากจะถุยน้ำลายเป็นภาษาเขมรจะได้ฟังรู้เรื่องถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเกาะทุกคำว่า มวยไทยต้องมีกุนขแมตามมาต่อตลอดนะเน้นย้ำความร่วมมือถุย กูคนนึงละที่ไม่อยากให้มวยไทยไปร่วมทำอะไรกับเขมรเกาะทุกดอกแล้วบอกต้นตำรับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติว่าไง ไหนขยายความให้คนในชาติรู้หน่อยดิ ทำไมปล่อยให้ไอ้ประเทศเห็บหมามาเกาะกินเป็นปริงซะงั้นซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ